ចំពិសិដ្ឋ
បាទ
ធ្វើទាហានពីកាល
អឺ
ហើយលែងរត់ទុកដល់
អឺអត់ដឹងទេចុះអាក្រាងាប់ហើយប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងយើងកំពុងតែផ្ទុះតាមព្រំដែនខ្ញុំក៏សុំឪពុកម្ដាយសុំគ្រួសារនេះថាទៅធ្វើ
คุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้นะครับสำหรับพลทหารพิเชษครับเขาคือพลทหารกัมพูชาปลอมๆที่ทำคลิปวิดีโอล้อเลียนจนทำให้ทางด้านของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาถึงกับเดือดควันออกหูและก็ประกาศออกหมายจับฐานกบฏและท้าให้ประเทศไทยส่งตัวพลทหารพิเชษกลับประเทศกัมพูชา หลังจากคลิปนั้นถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับพลทหารพิเชษเองก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจนหลายคนอดเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยไม่ได้แต่ล่าสุดครับ พี พี ที วี ได้รับการติดต่อมาจากพลทหารพิเชษหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการพยายามขอสัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่ถูกสมเด็จฮุนเซนเปิดวาร์ปและให้ชาวเน็ตกัมพูชาเข้าไปถล่มโดยก่อนหน้านี้ครับสมเด็จฮุนเซนสั่งให้ตำรวจออกหมายจับเอ็มพิเชษหนุ่มกัมพูชาวัยสามสิบเจ็ดปีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยในข้อหากบฏต่อชาติและกดดันประเทศไทยให้รีบจับกุมทางด้านของพลทหารพิเชษกลับมายังประเทศกัมพูชาทันทีหากไม่ได้สมรู้ร่วมคิดโค่นล้มรัฐบาลกัมพูชา และหลังจากนั้นครับสมเด็จฮุนเซนก็เปิดวาร์ป TikTok นะครับแล้วก็ Facebook ให้ชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยเข้าไปถล่มคอมเมนต์และก็รุมกันกด report จนทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ของคุณพิเชษโดนแบนและไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเลยจนหลายคนกังวลว่าพลทหารพิเชษยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือโดนสั่งเก็บไปแล้วแต่จู่ๆครับเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาคุณพิเชษได้ติดต่อกลับมาที่ทีมข่าวของ พี พี ที วี ยืนยันว่าเขานั้นยังปลอดภัยและยินดีให้สัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของคลิปและชะตาชีวิตหลังจากผู้นำกัมพูชาสั่งไล่ล่า โดยคุณพิเชษเล่านะครับว่าก่อนที่จะทำคลิปล้อเลียนทหารกัมพูชารุ่นพี่ที่เคยเป็นทหารกัมพูชาเล่าว่าเพื่อนที่ยังเป็นทหารประจำการอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาบ่นให้ฟังว่าชีวิตย่ำแย่มากอาหารไม่เพียงพอทหารชั้นผู้น้อยอดอยากถ้ารบกันจริงๆก็คงไม่มีแรงที่จะสู้กับทหารไทยสุดท้ายก็ต้องถอยทัพที่สำคัญคือไม่มีใครกล้าสะท้อนความจริงให้กับผู้บังคับบัญชาฟังไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษและลบชื่อจากกองทัพตนก็เลยช่วยทำคลิปเป็นปากเป็นเสียงให้กับทหารกัมพูชาที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งยอมสละชีวิตเพื่อรัฐบาลเผด็จการคุณพิเชษบอกนะครับว่าเขาไม่คิดว่าแค่คลิปสั้นๆมันจะทำให้สมเด็จฮุนเซนโกรธจัดถึงขั้นตั้งข้อหากบฏต่อชาติและสั่งให้ลูกน้องไล่ล่าจับเขากลับประเทศให้ได้ คุณพิเชษบอกด้วยนะครับว่านับตั้งแต่วันที่สมเด็จฮุนเซนประกาศจับเขาต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องแคบๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะกลัวว่าลูกน้องฮุนเซนที่มีคนไทยรวมอยู่ด้วยจะตามมาเก็บหรือทำร้ายปางตายเหมือนคนเห็นต่างรัฐบาลคนอื่นๆคุณพิเชษเล่านะครับว่าตำรวจกัมพูชายังไปกดดันพ่อแม่ญาติพี่น้องให้บอกจุดที่เขาซ่อนตัวแต่ทุกคนไม่รู้เพราะเขาตัดขาดกับครอบครัวมานานแล้วเพราะไม่อยากให้ทุกคนได้รับอันตรายท้ายที่สุดครับมีการถามนะครับว่าในมุมมองของคุณพิเชษสมเด็จฮุนเซนเป็นคนอย่างไรซึ่งคุณพิเชษก็ตอบว่าเป็นคนที่โหดร้ายมาก